ปัญญานะครับ มาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลก ในสร้อยที่ว่าบารมีสามสิบทัศจำแนกแจกออกมาในข้อที่ว่าปัญญาบารมีนะครับ อ่ามื้อนี้จะนิมนต์พระอาจารย์แม่นะครับ บรรยายในหัวข้อปัญญาบารมีนะครับ ตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรนะครับ ผู้ขอเพิ่นขอมาขอให้เน้นเน้นแบบภาษาชาวบ้านนะครับ นิมนต์ครับผม
ก่อนอื่นก็รับบุญกันก่อน เจอกันก็ขอให้ได้รับบุญรับบุญรับบุญรับบารมีไปต่อยอดพระพุทธศาสนากันได้ยาวนานด้วยเถิ
สาธุ
ด บารมีสามสิบทัศมีทั้งหมดสิบหัวข้อใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วก็ปลีกย่อยลงไปก็คือ อ่าสามสิบทัศรวมทั้งหมดก็คืออย่างละ ข้อ แต่ละข้อนั้นคือ สิบ อืม สิบทัศนี่มีอะไรแมนบอ
ครับ
แต่ละข้อแต่ละข้อนั้น เรียกว่ามีสามช้อย สามช้อยนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดานะ เป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้ทั้งหมดครับเพราะมันเหมือนบันไดสามขั้น ทุกข้อเป็นบันไดสามขั้นทุกข้อครับ แต่เราจะได้ขั้นไหนมันวัดกันอยู่ที่สามขั้นนี้ แล้วมันเหมือนเป็นช่องทางช่องทางที่เรียกว่าช่องนี้ช่องบารมี ธรรมดาใช่ไหมแล้วช่องนี้เป็นช่องอุปบารมี ช่องนี้เป็นช่องปรมัตถบารมีมันเป็นสามสายทางหรือสามช่องทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มาแล้วเนาะที่ผ่านมาก็คือเรารู้แล้วว่า อ่าที่ได้นี่คือได้รู้ใช่ไหม
ครับผม
ได้รู้ว่าทานบารมีคืออะไรทานอุปบารมีคืออะไรทานปรมัตถบารมีคืออะไร แล้วก็ ศีลบารมีก็รู้แล้วเนาะ สามหัวข้อก็ได้แล้วแล้วก็ยังเรียกว่ามันเนคขมมะใช่ไหมเนคขมมะก็รู้แล้วเนคขมมะบารมีเนคขมมะอุปบารมีเนคขมมะปรมัตถบารมี แล้วคราวนี้ก็มาปัญญา บารมีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าปัญญาบารมีแล้วก็ปัญญาอุปบารมีปัญญาปรมัตถบารมีครับ อ่าเดี๋ยวมาแยกแยะกันตามภาษาชาวบ้านชาวบ้านของเราแล้วคนชาวบ้านชาวบ้านก็ทำได้ครับ ไม่ต้องนักบวชทำก็ได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะอันนี้สิ่งต่างๆเนี้ยพระพุทธเจ้าทำมาแล้วห้าร้อยชาติ ท่านไม่ได้มาทำตอนเป็นพระพุทธเจ้าครับ อืมแต่ท่านทำมาตั้งแต่สมัยที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกว่าเป็นสรรพสัตว์โลก ทั้งนั้นแหละครับอืมเพราะฉะนั้นน่ะให้เรียนรู้ตามกันนะครับว่าภาษาชาวบ้านชาวบ้านของเรานี้ว่าจะแยกแยะได้แค่ไหนแล้วก็ใครแยกแยะได้มากกว่านี้ ก็ เป็นบุญของแต่ละคนนะไม่จริงๆว่าธรรมะหลากหลายมากเลยครับไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนกัน เสมอไปแต่แค่ว่าเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกคนได้แม่นบ่
แม่นครับ
อ่าเป็นไกด์นำทางให้ทุกคนได้แต่ทุกคนจะเอาใครเป็นไกด์นำทางก็ไม่ว่ากันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าอืม บารมีใช่ไหมแล้วก็ผ่านมาด้วยอะไรมาตอนนี้ปัญญาแล้วเนาะ
ครับปัญญาบารมี
ปัญญาบารมีปัญญาอุปบารมีปัญญาปรมัตถบารมีปัญญาบารมี เอาก่อนเลยนะปัญญาบารมีนั้นก็คือเริ่มจากที่เรา ทานบารมีมามันก็ ก็ศีลบารมีมา
ครับผม
แล้วก็
นี่ครับนะ
มาเนคขมมะบารมีก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนเราเป็นนักบวชได้ ภายใน พอเราเป็นนักบวชภายในก็คือหมายถึงเป็นเนคขมมะแล้ว บารมี มาในขั้นนั้นแล้วคุณก็มาปัญญาบารมีครับ เห็นไหมคุณก็จะได้ปัญญาบารมีของคุณในระดับชั้นของคุณครับ นะ คือ ในระดับชั้นของ ที่คนละช่องทางมาแล้วใช่ไหมอันนี้ช่องทางบันไดแรกเลยนะครับ แล้วบันไดที่สองล่ะบันไดที่สองก็คือทานอุปปารมี ทานปรมัตถปารมี อันนั้นไปอีกขั้นหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปอีกช่องทางที่สองก่อนนะช่องทางที่สองคือทานอุปปารมี แล้วก็ไป ศีลอุปปารมี แล้วก็ไป เนคขมมะ อุปปารมี มาช่องทางนี้ก็ช่องทางนี้ก็จะได้ช่องทางนี้ครับ เห็นไหมก็จะได้เป็นอ่ายังไงเกิดขึ้นอุปปารมีก็คือหมายถึงคุณก็จะได้ด้วยความเพียรของคุณมา อย่างเรียกว่าไม่ฟังเสียงใคร ว่าใครจะว่าอย่างไร แต่เราเริ่มรู้เองแล้วครับแมนบ่ เพราะอะไรเพราะว่าเราเริ่มรู้ว่าเราเป็นนักบวชหรือเป็นเนคขมมะเนี่ยคำว่าเนคขมมะอุปปารมีเนี่ยเราเพียรมาแล้วครับ เพียรเป็นนักบวชมาแล้วครับเป็นเนคขมมะนี่คือหมายถึงบวชนะครับ
ครับผม
เป็นนักบวชภายในครับ แต่ไม่ได้เป็นนักบวชที่จะมาใส่สีอะไรครับ สีแดงในใจหรือสีเลือดเรานั่นแหละครับ เรารู้เองอยู่ในตัวเอง ว่าเราได้อะไรไม่ได้อะไร รู้อะไรไม่รู้อะไรก็ได้ในตัวเราเองแมนบะ
ครับผม
ด้วยความภาคเพียรของเรามานั่นแหละตามบุญตามวาสนาตามบุญตามบารมีของคุณครับ เห็นไหม แล้ว ปัญญา ปรมัตถปรมีล่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้เราเราพูดมาถึงปัญญาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ปัญญาปรมัตถปรมีคืออะไร ปัญญาปรมัตถปรมีก็มาในช่องทางที่ของว่าทานปรมัตถปรมีศีลปรมัตถปรมี แล้วก็มาเนคขมมะปรมัตถปรมี แล้วก็จะมาถึงปัญญาปรมัตถปรมี ทุกอย่างถ้าเราได้มาช่องทางนี้ช่องทางนี้เป็นขั้นที่สามมาแล้วก็เราก็จะเดินขั้นที่สามเป็นช่องทางที่สามขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้เป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติเป็นอย่างไรคะ ก็คือจากที่ว่าเราได้ ในการกระทำของเราอย่างอุตสาหะอดทนอดกลั้นวิริยะ เพียรอย่างที่ที่ที่ว่าใครจะบอกว่าอย่าทำนะทำแล้วไม่ดีทำแล้วไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้จะพูดด้วยเหตุผลใดๆต่างๆนานาที่ใครจะพูดเราก็เพียรทำโดยที่เรารู้ได้เฉพาะตัว แม่นปะ
แม่นครับ
ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรเราก็ประกอบด้วยปัญญาแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ่า ไม่ว่าใครจะบอกว่ากรรมตัดไม่ได้ แต่เออถ้าจะถามว่ากรรมตัดได้ไหมหรือแม่ก็บอกกรรมตัดไม่ได้ละครับ ใช่ไหม กรรมตัดไม่ได้ครับแต่ยับยั้งได้ครับ ยับยั้งได้อย่างไรสมมุติเนาะ สมมุติว่าผู้น้อยเนี่ย อ่าทำไม่ดีต่อคุณไว้ แล้วผู้น้อยเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างให้คุณ อภัยให้ โดยที่ทำดีต่อเนื่องให้คุณพอใจ วันหนึ่งคุณจะไม่เมตตาผู้น้อยเหรอคะแมนบ่
ครับผม
ค่ะ
ต้องทำให้จงคุณพอใจใช่ไหมคุณถึงจะโอโหสิกรรมให้ฉันใช่ไหม ลักษณะนั้นครับ กรรมตัดรอนไม่ได้หรอครับกรรมตัดไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้ากูไม่พอใจกูไม่รับอ่ะแม่นบ่ มึงว่ากองไว้หรอแม่นบ่
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นครับแต่ถ้าเราต้องทำความเพียรจนกว่าเขาพอใจครับแม่นบ่
ครับ
เมื่อคุณพอใจคุณก็เลิกโกรธฉันใช่ไหม เมื่อคุณพอใจคุณจึงเป็นมิตรกับฉันใช่ไหม เมื่อคุณพอใจคุณจึงปกป้องฉันใช่ไหม ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นคือการเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรแล้วแม่นบ่ ตอนแรกเรา ต้องทำให้เขาพอใจก่อนครับมันอยู่ในมรรคผลแม่นบ่ อืม คนที่เกลียดชังเรามาทั้งชีวิตแล้วจะให้เขาดีต่อเรา แค่ซ้ำนี่บอก ขวัญไปถกแม่นบ่
ค่ะ
ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำสิ่ง สิ่งที่คุณไม่เคยทำครับสุดชีวิตใช่ไหม ที่จะผูกใจเขาได้แม่นบ่ ที่เขาเอาโหสิกรรมเราได้จึงเลิกแล้วต่อกันแม่นบ่ นี่คือครับกรรมตัดไม่ได้ครับแต่คุณต้องทำให้พอใจครับแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อืม เหมือนเรื่องคุณขึ้นศาลแล้วคุณจะจะหยุดศาลได้เหรอแม่นบ่ ถ้าคุณไม่มี ความดีเพียงพอแม่นบ่
ค่ะ
เออ คุณจะให้ศาลล้มเลิกเหรอแม่นบ่เพราะฉะนั้นใครการันตีคุณ คุณก็ต้อง คุณการันตีก็อาจจะเดือดร้อนด้วยก็ได้แม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นต้อง ด้วยปัญญานะครับนี่ประกอบด้วยปัญญาใช่ไหม ทำทุกอย่างประกอบด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าท่านบอก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำจนกว่าเขาพอใจแหละครับแม่นบ่ เขาไม่พอใจคุณก็ ถือว่าเป็นศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
อืม ไม่มีนับหนึ่งหรอกครับแม่นบ่ อืม กองไว้นั่นแหละแม่นบ่ อืมเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ใช่ละครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรให้มันพอใจไม่มีอะไรตัดรอนได้ไม่มีอะไรกรรมชดใช้ได้ครับถ้าเขาไม่ยอมแม่นบ่แต่ถ้าเขายอม เป็นเรื่องง่ายนิดเดียวครับแม่นบ่เพราะ
ค่ะ
แม่น
เขาไม่เอาเรื่องครับ แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เขาไม่เอาเรื่องแล้วเขากลายเป็นมาช่วยเราด้วยอย่างดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดีครับ
ก็ฝากไว้ปัญญาครับแม่นบ่ นี่คือปัญญาที่คุณต้องรู้ ไม่ใช่ จึกไปก็จึกมาก็จึกไปก็จึกมาจึกไผ่จึกมันแมนบ่
ค่ะ
ผู้ไผ่หูมันว่าจะสั่นบอกว่าเป็นหยังคอยอีกาเอาดอกแมนบ่ คอยบอกนะแมนบ่ เพราะอะไรเพราะคุณรู้แค่นั้นก็คือได้แค่นั้นแมนบ่ เพราะเรา ต้องการกระทำจริงๆครับจึงรู้แท้รู้แน่แมนบ่ อืม เพราะจริงๆแล้วว่าคนเรา ถ้าเราไม่พอใจสักอย่าง กูสิแกล้งอยู่นี่แหละแม่นบ่
ค่ะ
กูสิกัดไปหูมึงอยู่นี่แหละแม่นบ่ นั่นแหละครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้นั่นเราก็ทำอย่างไร มันต้องมีปัญญาแม่นบ่ แต่คันเฮาว่า ดีเหมือนกัน <laughs> แม่นบ่อยู่นำกันนี่ล่ะเฮาแม่นบ่ <laughs> ก็บ่เป็นอย่างเดียวล่ะแม่นบ่อยู่ได้คือกันแม่นบ่ มึงซัวกูก็ซัวน้ำแม่นบ่ อืมมึงดีกูก็ดีน้ำบ่เป็นหยังแม่นบ่มึงซัวมากูก็ซัวไปคือกันแม่นบ่ <laughs> บ่เป็นหยังนี่แม่นบ่ เออมันดีแม่นบ่ ม่วนตัวละแม่นบ่บ่ว่าดอกครับอืมเพราะฉะนั้นน่ะ อ้าวเผลอๆก็มึงชั่วมาเจ้ากูชั่วยิ่งกว่าแม่นบ่
ค่ะ
เออสั่นแล้ว ม่วนบ่ต้องห่วงดอกจังใดก็ม่วนแม่นบ่ ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน เห็นไหม คนเราอยู่ที่เลือกเองครับ อืมทุกอย่างตัดไม่ได้หรอกครับกรรมไปตัดเขาไม่ได้หรอกครับ อืมตัดนั่นหมายถึงตัดหนทางเขาใช่ไหม ไม่ให้เขามารังแกเราอีกเยี่ยมแม่นบ่ ตัดได้ก็ตัดจี้แม่นบ่เฮ็ดได้เฮ็ดจี้ แต่อีสานมาเห็นค่ะ อืมแม่นบ่เราขอเป็นมิตรแม่นบ่ เป็นได้ก็เป็น อืม ทำยังไงถึงจะเป็นมิตรกันได้ต่อรองกันได้แม่นบ่
ค่ะ
เป็นเซี่ยวกันก็ได้แม่นบ่ อืมแต่สั่นดีบ่
ดีครับ
ดีค่ะ
อ่าขันเป็นเซี่ยวกันบ่ได้ก็ตายกันไปกันเป็นจ้าบ่ได้ <laughs> ม่วนกูพี่เขา แม่นบ่เออกอดข้อกันไปเลยเฮาแม่นบ่อืมไปน้ำกันนี่ละแม่นบ่
ค่ะ
<laughs> สั่นตัว <laughs> มึงทนได้กูก็ทนได้คือกันแม่นบ่สั่นตัวมันยากอย่างแม่นบ่อืมเพราะฉะนั้นก็คือรู้ที่ว่าเราจะทนต่อกันได้แค่ไหนก็แค่นั้นแม่นบ่ อืมจนตายจากกันนั่นแหละแม่นบ่ไปน้ำกันก็ได้แม่นบ่ ผมไม่แพ้ห้ามนะครับ นี่คือความพอใจปัญญาไหมปัญญาครับ ทุกคนมีปัญญากันทุกคนครับแมนบ่จะอยู่ในขั้นไหนของทุกคนเท่านั้นเองไปดูเอาเองแมนบ่
ครับ แม่นครับ
ไปเทียบเอาเองครับ ว่าถ้าคุณเป็นอัตโนมัติเป็นแบบไหนอย่างไรคุณรู้เองแมนบ่
ครับ
นะถ้าคุณได้มาในสามข้อสี่ข้อนี้คุณก็จะรู้ว่าคุณได้อันดับใดแมนบ่
ครับผม
เราวัดด้วยตัวเราเองแมนบ่ล่ะ เราเป็นนักบวชภายในเราเป็นเนคขมะหรือยัง ว่าเนคขมะว่าแมนจะว่าให้จะพาไปให้สีไหนพ่อเนี่ยแมนบ่ ให้ซ้ำนั้นได้แล้วก็ไม่ต้องไปเห็นอย่างดอกนมแมนบ่ เออไปหาพระกันเฮาแม่นบ่
อืม
อืมให้เพิ่นบวชเนคขมะอายุหันละแม่นบ่
ครับ
บวชล่วงไปแม่นบ่เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ครับแต่ถ้าเราจะท่องแค่ท่องจำมันก็แค่ท่องจำมันบ่การกระทำอ่ะ การกระทำมันก็อยู่ในตัวหนังสือนี่มันบ่ <laughs> เออ แต่ห้าสิบเอ็ดมันยากเจ้าเห็นยังก็สิว่าตันตัวดอก อืมยกตำรามาใส่กันก็ได้เฮามันจันตัวมอนบ่จบแล้วแม่นบ่
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดสำบายครับแม่นบ่ ก็ไปนอนอีกคนอีกเอาทันล่ะแม่นบ่ ไปนอนทองไว้แม่นบ่ แล้วมันก็สิไหลเข้าไปเองล่ะนั่นในหัวเฮานั่นแม่นบ่ความจำนั่นแม่นบ่จำเอาโลดอืม ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนั้นก็คือทุกคนทุกคนเลือกได้ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับ เลือกอย่างไร ก็ได้อย่างนั้น เห็นไหมปัญญาครับ ทุกอย่างประกอบด้วยปัญญาทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติก็ต่อเมื่อคุณได้ช่องทางไหนครับ ถ้าคุณได้ช่องทาง ทานบารมีมาแล้วก็ช่องทางนั้นก็จะเป็นช่องทางนั้นแม่นบ่ ช่องทางบันได ขั้นแรกครับ และถ้าคุณได้ช่องทาง เรียกว่า ทานอุปบารมีคุณก็ได้ความเพียร ในระดับหนึ่งของคุณมาคุณก็ได้ช่องนี้ขึ้นไปอีกเหมือนกันครับ แต่ถ้าคุณได้ทานปรมัตถบารมี ช่องทางนี้คุณต้องยอมอดนะครับ อดได้อด ต้องทำก่อน มีก็ทำไม่มีก็ทำช่องนั้นถ้าคุณทำได้คุณก็ได้ช่องนี้แหละครับ ยาวไปยาวไปเหมือนกันครับ อืมเพราะฉะนั้นเข้าใจคำว่า ปัญญาหรือยังทีนี้
ครับ
เพราะเราเป็นนักบวชไปแล้วใช่ไหมเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้เราเป็น อ่าข้อที่เรียกว่าเนคขมมะ
เนกขัมมะ
เนคขมมะก็คือเรากลายเป็นนักบวช แต่บวชภายใน บวชด้วยการกระทำของเราที่ทำได้แล้ว นะการันตีภายในครับ เป็นมาเราไม่จำเป็นต้องไปขอบวชเนคขมมะก็ได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปบวชสามวันเจ็ดวันที่ไหนก็ได้แล้วครับแค่ไปเป็นอุบาสิกาอุบาสกช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนา คุณก็เป็นภายในแล้วครับ เด้อค่ะเด้อค่ะแมนบ่ เด้อครับอืม แมนบ่
แม่นค่ะ
นั่นเห็นไหมเราสามารถเป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่สนับสนุน พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอย่างมีปัญญาที่รู้เท่ารู้ทัน แม่นบ่ ยังรู้ว่าเราที่จะ ควรต้องทำอยู่ในจุดไหนแม่นบ่ ประกอบด้วยปัญญาแล้วครับ เห็นไหมถ้าคุณเป็นนักบวชภายในแล้วครับ ชัดหรือยัง
ชัดค่ะ
ใช่ครับ
นี่ภาษาชาวบ้านเลยนะครับแยกให้ เป็นตอนเลยครับแม่นบ่ ตักใส่ปากได้เลยครับว่าจะคุณจะเคี้ยวไม่เคี้ยว ไม่เคี้ยวคุณก็คายทิ้งไปแม่นบ่
ค่ะ
อืมแต่ใครได้หลายกว่านี้ก็อนุโมทนาน้ำด้วยค่ะ เพราะว่าผู้น้อยได้ซ้ำนีราค่ะ อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากที่จะเอาภาษาชาวบ้านเนี้ยมาทำความเข้าใจกับคนรักหญ้าอย่างเราเราลูกชาวไร่ชาวนา แม่นบ่
ครับผม
ให้ได้ปัญญาขึ้นมาอีกจักหน่อยแม่นบ่ดีกว่าบ่ได้เลยแม่นบ่ดีจะเอาตำรามาใส่กันเฮาก็บ่ฮู้เรื่องนำแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
แห่งบาลีบาลานเฮาก็สิเฮาก็สิตาลีตาล้านไปคือกันล่ะแม่นบ่บ่ย้อนบ่ฮู้อืม จักสิเฮ็ดจังไดแม่นบ่มันเฮ็ดจังไดหรือมันเฮ็ดจังไดหรือซั่นตัวแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นน่ะภาษาชาวบ้านนี่แหละครับ เพื่อให้เราเนี่ย ทำให้มันถูกซะก่อน จากการกระทำของเราทั้งหมดครับ อันก็ฝากไว้แค่นี้ถ้าเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าสามหัวข้อมาแล้วสี่หัวข้อนี้ก็ถือว่าเป็น ไกด์ไลน์ให้กับเราควรที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราได้ ในช่องทางไหนแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าใครรู้ว่าใครได้ช่องทางนี้ก็พยายามเพียรให้ได้ช่องทางนี้หรือว่าจะขึ้นไปให้ได้ช่องทางที่สามก็อนุโมทนาด้วยนั่นคือ สุดยอดที่ทุกคนทำได้แล้วอย่าเสียใจครับ ได้ช่องทางไหนก็ถือว่าดีสุดของคุณแล้วแม่นวะเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้ทุกคนอ่าทำให้ต่อยอดกันไปให้ได้เรื่อยๆแล้วก็ดียิ่งกว่าเดิมอ่านั้นอนุโมทนาบุญขอให้เราได้พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิด
แม่นครับ สาธุ